เราก็เดินทางมาถึงอันสุดท้ายค่ะ ตูดพี่ฮาน <laughs> ไม่เห็นยัง
เอ้ย
สวยไหมชอบไหม ถ้าแบบดอกไม้มันเลื้อยมันจะสวย
โอ้ยอยากตั้งแต่มันมันแต่มือแรกละ
เรามีปัญหาที่ว่าอีเนี่ยมันไม่ยอมวัดมา
ฉันบอกหล่อนให้วัดแล้วแต่หล่อนแบบเอ๊ะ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 
<laughs> ไม่จริงไม่
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชินะคะห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะหมดคอนเทนต์นะคะทุกคนวันนี้ก็เลยเอ๊ะคิดเล่นๆว่าจะทำอะไรดีนะคะทุกคนดูข้างหลังโยสิ ข้างหลังโยนะคะเป็นสวนนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงเราก็เลยอยากจะทำสวนค่ะทุกคนในแผนในหัวโยเนี่ยอยากจะมีซุ้มดอกไม้แล้วก็เดินเข้าไปก็จะเป็นสวนสไตล์ของโยชินีสไตล์อังกฤษเละเทะๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะดังนั้นเนี่ย vlog นี้นะคะเราก็เลยจะมาทำสวนไปด้วยกันค่ะทุกคนสุดท้ายเนี้ยจะออกมาเละหรือว่าจะออกมาปังแค่ไหนค่ะเดี๋ยวดูใน vlog นี้นะคะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องซื้อปัจจัยหลักที่เราอยากจะทำก่อนนะคะนั่นก็คือซุ้มอุโมงค์นะคะทุกคนอันนี้โยก็ซื้อมาใน ช้อปปี้ นะซึ่งตอนแรกโยคิดว่ามันจะแพงนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะแต่ต้องมาดูข้างในว่ามันจะแข็งแรงไหมหรือว่ามันจะแบบ นึกออกใช่ปะพังง่ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มาประกอบกันนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอันสุดท้ายค่ะดูสิคะระหว่างตูดพี่ฮาน <laughs> กับประตูของเราอันไหนใหญ่กว่ากันอุ้ยสวยมากอุ้ยใหญ่อยู่นะพูดถึงอ่ะ
หมายถึงหน้ามึงเหรอ
มาถึงตัวหล่อนนะใหญ่อยู่นะ
สูงนะว่าไปตอนแรกเหมือนจะเตี้ย
จริงโอ้โห
โอ้
สูงมากทุกคนอุ้ยพอดีเลยทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ประกอบนะคะสะพานโค้งข้างหลังเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ปักนะทุกคนแต่เราต้องปักให้แน่นๆหน่อยเพราะว่าน้องเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะคะแม่สวยมากแบบวางแล้วสวยมากแม่เห็นยัง
เอ้ยเห็นอยู่ดอกแต่เบิ่ง
สวยไหมชอบไหม
เบิ่งต้นไม้กัน
ถ้ามันแบบดอกไม้มันเลื้อยมันจะสวย
โอ้ยอยากตั้งแต่มันมันแต่มือแรกละ
วุ่นวายเหมือนแต่วันแรกมากอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่ร้านต้นไม้ซึ่งร้านนี้มันอยู่แถวดอนเมืองทับอากาศอะไรสักอย่างที่เป็นของทหารอะ
สวัสดิการต้นไม้
เออตรงนั้นนะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่มีเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าแถวบ้านเนี้ยก็จะมีแบบกรุบกรุบกริบกริบ
กองทัพอากาศ
เราก็
เพราะวันนี้เราต้องการจำนวนเยอะมาก
กี่ต้น
เจ็ดสิบแปดเพราะเดี๋ยวซุ้มเราไม่เต็ม
ก็คือว่าตอนนี้แพนนะอยากซื้อต้นไทรเกาหลีนะคะไทรเกาหลีหลายๆคนก็จะรู้ว่าเป็นต้นไม้ที่เอาไว้ทำแบบกำแพงบ้าน
รั้วใดๆ
เออรั้วใดๆหรือว่าแบ่งสรรปันส่วนพื้นที่ในห้องน้ำห้องน้ำในห้องน้ำมา <laughs> ในสวนแล้วก็อีกต้นหนึ่ง ต้นอะไรไม้เลื้อย
ไม้เหลือก็คือกระบองกระบอง
ไม้เลื้อย ตอนแรกนะคะโยก็จะปลูกต้นกุหลาบนะคะแต่โยก็คิดว่าต้นกุหลาบเนี่ยมันดูแลยากแล้วคุณแม่ก็บอกว่าไม่น่าจะรอดใช่ไหมแม่รอดไหม
บ่
ไม่รอด ก็เลยอาจจะดูเป็นไม้เลื้อยละกันเพราะว่ามันอาจจะดูแลง่ายกว่าแล้วก็เลื้อยได้เร็วกว่านะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านต้นไม้เลยนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะบอกได้เลยว่ามันคือสวรรค์ของโยชินะคะดูสิ คือฉันชอบมากเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเอาต้นอะไรกลับบ้านดี ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็เจอแล้วว่าเราจะเอาต้นไหน
คือเราจะเอาต้นนี้แต่เรามีปัญหาที่ว่าอีเนี่ยมันไม่ยอมวัดมา
ฉันบอกหล่อนให้วัดแล้วแต่หล่อนแบบเอ๊ะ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 
<laughs> ไม่จริงไม่จริง
สาบานข้าพเจ้า
ไปไป
Rinrada ธุระพันธ์ใครโกหกขอให้ไม่สวย
<laughs> เออไม่วัดเอง
เออนี่
คือเราจะเอาต้นสูงเหรอหรือยังไง
ฉันว่าเราต้นสูงไปเลยไหมเพราะอยากให้มันสวยเร็วๆอ่ะ
โอเคงั้นเราต้นสูงเลยใช่เราเข้าไปเล็มเอาข้างบนไปเล็มข้างบน
แต่ พี่เขามีบริการส่งเพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ไกลมากเลยทุกคนทีนี้เราก็ต้องกลับไปวัดพื้นที่อีกแล้วก็
ใช่ โทรบอก
อาโทรบอกแล้วเขาไปส่ง
เขาไปส่งแล้วก็รออยู่ที่บ้านสวยๆต่อไปเราจะไปหาไม้เลื้อยกันนะฮะ
โอเคงั้นเราซื้อใส่ละ โอเคค่ะ
โอ้
นี่เราได้ไม้เลื้อยนะคะเตะตาต้องใจตอนแรกว่าจะเอาเหลืองชัชวาลทีเนี้ยแม่ชอบดอกอันนี้มากกว่า
แต่จริงๆอะเราชอบเหลืองชัชวาลแต่ถ้าสมมติเราซื้อเหลืองชัชวาลไปเราไม่ได้คุยกับแม่ประมาณสองวันนะ
เออเหมือนแบบแม่แนะนำอะไรไปอ่ะคือขัดหมดเลย
เราไม่เอา ป่าแต่แม่สวยมากต้นนี้หนูจะเอาต้นนี้ เนี่ยเนี่ยจะเอาต้นนี้จ้ะแม่ว่าสวยไหมเนาะ ไม่คุยด้วยแล้วนะเอาสองต้นเนาะ
แม่อยากได้สีอะไรบ้าง
นี่ดิ
สีขาวเหรอ
เออสีขาวกับสีชมพูไปเลย
อืม
อย่างละข้างเหรอ
ข้างละสองต้นไหมมันจะได้แซม
อืม
ข้างละสองต้นนะเพราะมันมีสองเสา
แซม โอเค
จบปิ๊ง
อ่ะนี่นะคะก็เป็นดอกไม้ที่เราได้วันนี้สี่ต้นเดี๋ยวกลับบ้านไปวัดที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทักให้เขาไปส่งอีกรอบหนึ่งนะคะ
เรา
เรียบร้อยกลับบ้านกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านละใกล้มืดแล้วทุกคนไม่รู้ว่าเราจะทำเสร็จภายในเย็นนี้หรือเปล่าตอนนี้เราก็วัดเรียบร้อยว่าเราจะเอากี่เมตรนะคะตอนนี้ปัญหาก็คือว่าอันนี้เนี่ย จะต้องเอาออกเป็นสนไล่ยุงนะคะทุกคนก็แอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่าสนไล่ยุงเนี่ยก็เป็นต้นที่ปลูกมาตั้งแต่มาเข้ามาอยู่ใหม่ๆเลยนะคะตั้งแต่ต้นมันแบบเล็กใช้เวลาหนึ่งปีในการเติบโตก็ประมาณเกือบๆเท่าโยเหมือนกันนะก็ต้องเอาออกนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นกำแพงตอนนี้เหมือนฝนจะตกด้วยจะสำเร็จไหม สอบถามเลยค่ะว่าอันนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรคะ
ลงเสาเข็มตรงไหมดูดิถ้ามุดมัดอย่างเงี้ย
จากที่ฉันดูด้วยตาเปล่าอ่ะอีที่หล่อนตอกอยู่ไม่ตรง
ไม่คือมันเอียงฝั่งนู้นเราก็ต้องโยกกลับมาไงอ่ะอย่างเงี้ย
เอียงไหมล่ะ
ไม่พวกกูเอียงอ่ะนี้
กูบอกแล้วว่าตาเปล่ามันเอียง
เอาออกเลยนะแล้วต่อแล้วต่อไปลึกเอาอะ
โอ้ยนี่ลองแล้วเริ่มแล้ว ต่อไปก็ขั้นตอนของการปลูกนะคะไม่ขอเป็นความรู้หรือเป็นแบบอย่างนะคะเพราะว่า
เพราะกูมั่วหมดเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเด็ก
มั่วหมดเลยใส่ดินลงไปก่อน
เห็นยายเล็กทำยายเล็ก insert รูปยายเล็กด้วยนะ
ยายเล็กเขาชอบปลูกต้นไม้เนาะ
อืมปูนไม่มีที่เดิน
เนี่ยเอาไม่เอาไปปลูกที่บ้านด้วยยายเล็ก
insert รูปยายเล็กด้วยเพราะ insert เยอะๆเลยนะตึ๊ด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 แล้วดูด้วยนะยายเล็กอ่ะพอให้ insert อ่ะ
เอ้ยหล่อนพอดีเลยสมกับเป็นลูกสาวยายเล็กของจริงฉันรู้สึกว่าคลิปนี้ฉันไร้ประโยชน์นะแต่ฉันดีใจที่ฉันมีพี่ชายแบบหล่อน
เห็นปะล่ะ เออเวน กูไม่ต้องเต้นแล้ววันเนี้ยผอมละ
คือถ้าไปจ้างอ่ะก็คือว่าหลายตังค์นะใช้พี่ดีกว่าเนาะทุกคน
รอดเลยเห็นไหม
ใครอยากจะให้โยใช้อะไรอีกก็บอกมาได้เลยฉันจะใช้พี่ฮาร์ดหนักๆหล่อนรู้ไหมว่า อี พี ต่อไปฉันจะทำอะไร
ทำอะไร
ทำเล้าไก่กันไหม
มึงทำเลย
อยากเลี้ยงไก่ เข้ามา
ยังอยากทำอยู่เลยอ่ะเลิกไม่ดีแล้วเนี่ยเอเนจีกูกำลังมาเลย
ฝนตกแล้ว ขนไฟอะไรมาแล้วบอกหล่อนถ้าฝนมันตกอ่ะก็เก็บก็เพิ่งขนมาค่ะแล้วก็ตกเลยแต่ฉันว่ามันตกหยอกมันตกแบบเอ๊ะหล่อนฉันว่ามันไม่ได้เตือนเราแหละช็อตเมื่อกี้คือบอกมึงรีบเก็บของ ว่า เก็บของก่อนนะคะ
รอด
นี่คุณพี่มากับฝนพอดีนะคะอันนี้ต้นไม้จากต้นไหนคะถ้าคนอยากจะสั่งซื้อ
ร้านสวนชนทิชาพันไม้ดอนเมืองครับครับผม
ค่ะ
ต้นไม้สวยๆครับ
คุณพี่มากับฝนจริงๆ
ครับผม
ตอนนี้นะคะก็เสร็จไป ฝั่งหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์
กูเหนื่อยมากตอนนี้ไม่ต้องถาม
ไม่พูดแบบจริงใจสิสวยไหม
สวย
เออสวย
สวย
ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะยกน้องกระถางนี้นะคะไปไว้ตรงนู้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่ดินเนาะ อ่ะหลังจากนี้ยังไงต่อคะพี่ฮาร์ด
เราก็ฉีกเลยจ้ารออะไรล่ะ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ สองเราก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมันก็เป็นเค้าโครงนะ อาจจะไม่ใช่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยโยก็เว้นที่ไว้เผื่อน้องจะแตกใบ
รออีก ใช่รออีกสามเดือน
เออ น่าจะสวยกว่านี้
ตาย ตายหมด
ไม่ตายสิ เหนื่อยไหมคะวันนี้พี่ฮาร์ด
แค่เหนื่อยนิดนึงมึง
ทำคนเดียวเลยนะ
มึงจ้างเถอะ
แล้วดูเล็บดิ เล็บคือแบบไหนดูเล็บสิ
ไม่เดี๋ยวเราจะเล็มปลายนิดนึงเนาะ
เออ ขั้นตอนต่อไปก็คือเล็มปลายนะคะ ให้น้องแบบเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
มันอาจจะสวย
เฮ้ยสวยงาม พี่ฮาร์ดสวยงาม
พอแล้ว เหนื่อย
วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนใช่ไหม
พอแค่นี้ก่อน
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่ปลูกต้นไม้กันไปแล้วนะคะ เมื่อวานเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะคะ ว่าเราเนี่ย <laughs> เสียเงินจากการทำซุ้มไปเท่าไหร่นะคะ ทุกคนโยก็ไม่รู้ว่าเราได้เรทที่ถูกหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมีคนสามารถทำได้ถูกกว่านี้หรือเปล่าโยก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็สรุปคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับซุ้มที่โยซื้อมาเนี่ยโยซื้อมาใน ช้อปปี้ นะคะทุกคน อันนี้คือเป็นราคาที่รวมส่งแล้วนะคะ ซุ้มเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ อันนี้คือรวมส่งนะคะ กระถางเนี่ยก็ตามขนาดที่ ทุกคนได้เห็นเลยนะคะ กระถางเนี่ยก็ตกอยู่ที่กระถางละห้าร้อยนะคะ เราซื้อมาสองกระถางเนี่ยก็เป็นราคา หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน สำหรับต้นไม้นะคะ เราก็เอาความสูงอะประมาณตัวเรา เราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประมาณเนี้ย เอามาหกต้นนะคะ ต้นละ สองร้อยสามสิบ บาทนะ ก็ทั้งหมดเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะทุกคน แล้วก็เราต้องซื้อดินมาปลูกด้วย เพราะว่าเราไม่มีดินไง ดินเนี่ยก็ซื้อมา ยี่สิบสี่ ถุง ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ต้นไม้เลื้อยนะคะ ไม้เลื้อยเราซื้อมา สี่ ต้น รวมก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ทั้งหมดนะคะ ราคา สามพันหกร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะทุกคน ก็เฉพาะซุ้มข้างหน้าแหละ แต่สำหรับคนที่ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย ต้นไทรมันก็จะมีหลากหลายราคานะคะ หลากหลายเกรดมาก ต้นเล็กๆก็จะแบบราคาถูกหน่อย แต่นี่ก็แบบซื้อต้นสูงมานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นทำสวนนะคะ อาจจะเป็น อี พี หนึ่งละกัน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่าพอไม้เลื้อยมันเลื้อยเต็มซุ้มแล้วเนี่ย มันจะสวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะต้องทำอีกเยอะเลย เพราะว่าโยเพิ่งโค่นต้นไม้ทิ้งนะคะ ข้างใน แล้วก็มีพื้นที่ที่ต้องปลูกจัดเก็บนู่นนั่นนี่นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยกดไลค์ให้โยด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตแน่นอนว่าซุ้มดอกไม้ของเราเนี่ยพอโตพอเลื้อยเต็มที่แล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย